สงกรานต์ปีนี้ครับในอุณหภูมิที่ สี่สิบห้า องศาอย่างบ้านเราเนี่ยเล่นน้ำยังไงไม่ให้ดำครับ ทีนี้นะฮะผมมีกันแดดทั้งหมด แปด ตัวครับผม ซึ่งเป็นกันแดดชื่อดังในท้องตลาดที่บอกว่าเป็นตัวกันน้ำกันเหงื่อที่สำคัญนะครับ ทุกครั้งเวลาเราออกไปเล่นน้ำสงกรานต์เนี่ยเราจะโดนสาดน้ำถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะมาทดสอบกันว่าเจ้าตัวกันแดดพวกนี้ตัวไหนที่จะสามารถปกป้องผิวของเราได้ดีจริงๆ โดยทดลองกับผิวหนังมนุษย์จริงๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เอาละครับ อันนี้ก็คือผิวหนังมนุษย์นะครับจำลองที่เราเอามานั่นเองแล้วเราตีตารางไว้ เก้า ช่องดังนี้นะครับ ซึ่งช่องหนึ่งก็อาจจะพอๆกับใบหน้าของเรานะฮะ เดี๋ยวแต่ละช่องนะครับ เราก็จะทากันแดดลงไปครับ สอง ข้อนิ้วมือตามที่อินฟลูหรือบล็อกเกอร์หลายๆคนเขาได้เขียนมานั่นเอง แล้วเดี๋ยวไปดูกันฮะ หลังจากทาเสร็จปุ๊บ รอ สิบห้า นาทีแล้วเราไปตากแดดครับ แล้วจะดูว่าตามผลที่เราเคยวัดจากตาม ไอ โซ สองสี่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  มันจะมีผลได้จริงไหม แล้วสามารถป้องกันแสงแดดได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันเลยก็เมื่อกี้เราทาที่หลังไปแล้วนะครับ ทีนี้เรากลัวหน้าน้องเขาดำเนาะ ก็เดี๋ยวเราเอาทุกอันมารวมกันเลยแล้วกันนะฮะ
กรรมของกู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 
หลังจากเราทาทิ้งไว้ สิบห้า นาทีนะครับ เราก็จะพาผิวหนังเทียมของเรานะฮะไปตากแดดครับ หลังจากนั้นครับเราจะมีการสาดน้ำครับให้เหมือนการเล่นสงกรานต์จริงๆครับก็จะทำให้เกิดความชุ่มฉ่ำถ้ากันแดดอันไหนไม่กันน้ำครับหรือกันน้ำได้น้อยเนี่ยก็จะหลุดออกไปนั่นเองนะครับระหว่างโดนสาดน้ำนะฮะครับนี่ก็เป็นระยะเวลาการตากแดดนะครับเราตากกันแค่ สิบห้า นาทีเองนะครับก็จะเห็นว่าไหม้แล้วนะฮะซึ่งตรงนี้นะครับจะเป็น control ก็คือไม่ได้ทาอะไรเลยแล้วก็ที่ขาวสุดนะฮะก็คือแล็กซีนนะครับใครจะปะแล็กซีนไปแล้วไปเล่นสงกรานต์ก็ไม่มีใครว่านะครับมาดูกันกันน้ำก่อนนะครับซึ่งจะมีอันที่หลุดไปแล้วฮะก็คือจะเป็นตัว Eucerin นะครับเพราะว่าเป็นตัวสเปรย์เนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตัว Biore นะครับที่หลุดไปแล้วนะครับส่วนตัวที่ยังเกาะแน่นอยู่นี่ไม่ว่าจะเป็น Banana Boat นะ Cathy Doll Spectraban Sanui La Roche แล้วก็ Her Highness นะครับทั้งหมดนี้นะฮะยังยึดเกาะอยู่นะครับที่ผิวนะทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับแต่ละอันนะฮะแล้วลองเปรียบเทียบสีนะครับ นี่ฮะมาดูของ Her Highness ก่อนนะครับจะเห็นได้ว่าใกล้เคียงกับแล็กซีนเลยนะครับเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพการกันแดดนี่คือสุดยอดมากนะครับตัวที่สองฮะ La Roche ครับ เหมือนกันเลยนะครับตัวที่สามครับซันนุยฮะ นี่ครับสามารถกันแดดได้เลยจริงๆนะครับนี่นะฮะอันที่สี่ครับ Banana Boat นะฮะอันนี้ Control นะครับตัวถัดไปฮะไม่ต้องเช็ดก็ได้นะครับโอเค ตัวที่หกนะฮะตัวที่เจ็ด แล้วก็ตัวที่แปดนะครับก็เป็นยังไงฮะสำหรับแต่ละอันนะครับทุกคนก็ลองตัดสินกันดูว่าจะใช้กันแดดอะไรแต่ต้องบอกว่าแนะนำนะครับไม่ว่าจะมากจะน้อยนะฮะแนะนำทากันแดดไว้นะครับเพื่อที่ว่าผิวของเราเนี่ยจะไม่ถูกทำลายด้วยรังสี ยู วี นั่นเองนะครับต้องบอกเลยว่าดีทั้งหมดแต่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณครับ